ช่วงก่อร่างสร้างเมืองกับหนุ่มยอผอโยธาผังเมือง
สวัสดีค่ะหนุ่มยอผอ
สวัสดีครับคุณรีด สวัสดีครับคุณผู้ชม
อย่างที่เราทราบจากหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองกันไปแล้วว่าภารกิจพัฒนาเมืองของกรมโยธาธิการและผังเมืองนั้นก็เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของเมืองให้มีความพร้อมและรองรับการขยายตัวทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมรวมถึงเมืองมีความปลอดภัยจากธรรมชาติมีสภาพแวดล้อมที่ดีมีระบบสาธารณูปโภคที่ได้มาตรฐานโดยที่การพัฒนานั้นอยู่บนพื้นฐานความต้องการและการมีส่วนร่วมของชุมชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ภารกิจอะไรกันบ้างล่ะคะที่เจ้าหน้าที่ทั้งหลายได้พัฒนาไว้ให้กับเรามาค่ะ
คุณหรีดครับ หนึ่ง โครงการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ โดยดำเนินการพัฒนาและก่อสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐาน พร้อมองค์ประกอบต่างๆ ในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสะดวกสบาย และมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ สอง โครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำ ทางแม่น้ำในประเทศและเขื่อนริมทะเลทั่วประเทศรวมทั้งโครงการก่อสร้างเขื่อนริมแม่น้ำชายแดนระหว่างประเทศ โดยการศึกษา สำรวจ ออกแบบ ก่อสร้าง และบำรุงรักษาเขื่อนป้องกันตลิ่งอย่างต่อเนื่องครับ สาม โครงการพัฒนาตามผังเมือง โดยมุ่งเน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพร้อมองค์ประกอบต่างๆ รวมถึงการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรมในพื้นที่เมือง ชุมชน พื้นที่เศรษฐกิจสำคัญ แหล่งท่องเที่ยว และเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อให้มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีความน่าอยู่ ประชาชนมีความอยู่ดีกินดีครับ สี่ โครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชน โดยการศึกษา ออกแบบ ก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วม และระบบระบายน้ำ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชน พื้นที่เศรษฐกิจ พื้นที่โบราณสถาน และพื้นที่บรรเทาทุกข์ที่เกิดปัญหาน้ำท่วมรุนแรงเป็นประจำเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความปลอดภัยจากภัยพิบัติทางธรรมชาติครับ ห้า โครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ ด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ และการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ ครอบคลุมทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ ภายใต้การบริหารจัดการตามพรบการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ นอกจากนี้เรายังรับผิดชอบในเรื่องการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในแหล่งน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำด้วยนะครับคุณรีด
เห็นไหมล่ะคะว่าการพัฒนาเมืองและชุมชนให้น่าอยู่ ถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่ได้ยกระดับคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของประชาชนจริงๆนะคะ และเสาร์หน้าเราจะมาเจาะลึกแต่ละโครงการพัฒนาของภารกิจการพัฒนาเมืองของกรมโยธาธิการและผังเมืองกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างและเกี่ยวข้องกับเราอย่างไร วันนี้รีด หนุ่มยอผอโยธาผังเมือง ลาไปก่อนสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ